ชมพู่ อารยาแคปชั่นแต่งตัวจัดไปวันๆ น้องเกลทริปนี้ไม่เบานะลูก สมกับเป็นแฟชั่นนิต้าจริงๆค่ะสำหรับคุณแม่ลูกสามอย่างชมพู่ อารยา ภรรยาคนสวยของน็อต วิศรุตกับทริปล่าสุดที่ยกครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์ไปเที่ยวฝรั่งเศส และลูกๆทั้ง3คนไปกันครบ สายฟ้าพายุและน้องเกล และทริปนี้ก็ทำเอาอยากเห็นกระเป๋าเดินทางของแม่ชมเลยค่ะว่าเอาไปกี่ใบกัน เพราะว่าเสื้อผ้าแม่นั้นจัดเต็มทุกวัน สวยไม่ซ้ำกันเลยจ้า อย่างแคปชั่นที่แม่ได้โพสต์ล่าสุดแม่ชมเขียนเอาไว้ว่า แต่งตัวจัดไปวันๆ แม่ชมชุดนี้ก็คือจัดจ้านจริงๆ มาเต็มทั้งเสื้อขน หมวกที่สะดุดตามาก และกระเป๋าคาดเอวเก๋ๆ ที่ภาพรวมลุคนี้บอกเลยค่ะว่าต้องแม่ชมเท่านั้นที่จะรอด และแม่ที่ว่าจัดเต็มแล้ว ลูกสาวก็จัดเต็มไม่แพ้กัน น้องเกลแต่ละวันแต่ละชุดไม่เบาเหมือนกันนะลูก ไม่แพ้กันเลยค่ะทั้งคุณแม่คุณลูกแฟชั่นนิต้าแพ็คคู่ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ